กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมครูออนกาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ผมจะ เรียนถึงท่านประธานเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการจราจรและความปลอดภัย บนท้องถนนสายมิตรภาพ สระบุรีนครราชสีมาครับท่านประธานครับ เนื่องจากการจราจรบนถนนมิตรภาพ ระหว่างสระจังหวัดสระบุรีไปจังหวัดนครราชสีมา เป็นถนนเส้นทางที่มีรถยนต์สัญจรไปมามากที่สุดในประเทศไทย เพราะเป็นเมืองหน้าด่านที่จะเข้าสู่ภาคอีสานจะต้องผ่านเส้นทางนี้ ทีนี้ในช่วงเทศกาลครับท่านประธาน ถ้าท่านประธานได้เคยไป ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ หรือหยุดยาวๆอะไรอย่างนี้ ต้องใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไปถึงนครราชสีมาเนี่ยเป็นเวลา แปดถึงสิบ ชั่วโมง หรือเทศกาลวันหยุดยาวๆก็ก็เช่นเดียวกัน แต่ในเหตุการณ์ปกติ ก็มีปัญหาในเรื่องของการจราจรติดขัด นะฮะซึ่งผมพอจะ เอ่อเรียนกับท่านประธานดังนี้ ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของการ รถบรรทุก นะไม่ว่าจะเป็นหกล้อไม่ว่าจะเป็นสิบล้อไม่ว่าจะเป็นรถพ่วง เวลาวิ่งไปเนี่ยครับท่านประธาน ช่วงที่เป็นถ้ามีสามช่องจราจร เขาก็จะวิ่งไปสักสองช่องจราจรเหลือรถเล็กอยู่หนึ่งช่องจราจร หรือถ้ามีสี่ช่องทางจราจรเขาก็วิ่งไปสักสามช่องทางจราจรเหลือไว้หนึ่งช่องจราจร มันก็ทำให้เกิดรถติดฮะ รถเล็กวิ่งไม่ได้ก็รถติด โดยเฉพาะในช่วงที่ขึ้นเขา ตรงสระบุรีจะไปมวกเหล็ก หรือตรงมวกเหล็กกลางดงรวมถึงตรงที่เป็นที่คลองไผ่เขื่อนลำตะคลอง ดังนั้นจะเห็นรถติดประจำครับเนื่องจากว่ารถเล็กวิ่ง เพียงช่องทางเดียวแล้วรถบรรทุกเนี่ยวิ่งไปสามหรือสี่เอ่อสองหรือสามช่องทางนี่เป็นเอ่อทำให้รถติดในในเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองที่ทำให้รถติดคือ มักจะมีรถบรรทุกฟางอัดก้อนครับ ซึ่งต่อพ่วงเองอาจจะใช้รถปิกอัพแล้วก็ต่อพ่วงหรือรถหกล้อต่อพ่วง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางหลวงให้วิ่งได้ ผมก็แปลกใจว่าทำไม ขนส่งทางบก อนุญาตให้วิ่งได้ แล้วรถเหล่านี้ ต่อพ่วงเองเสร็จแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง นะฮะทำให้รถคันอื่นก็เกิดอุบัติเหตุแล้วรถติดยาว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในถนนมิตรภาพ ดังนั้นจึงผมขอกราบเรียนไปถึงผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งดูแลรับผิดชอบสำนักตำรวจแห่งชาติ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผู้ที่ดูแลสำนักงานขนส่งทางบก ได้สั่งการให้หน่วยงานในบังคับบัญชาของท่าน ได้เคร่งครัด กับรถยนต์ที่ไม่เคารพกฎจราจรนะช่วยดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายขอบคุณมากครับ